โฮจิมินห์ซิตี้ชื่อเดิมคือไซ่ง่อนเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่คึกคักที่สุด
ดอกเบี้ย สอง นะครับทุกท่าน สูงสุดของเวียดนามเลยนะครับ
และและเป็นหนึ่งในเมืองที่เจริญที่สุดของประเทศเวียดนาม
ต่างกันตรงไหนครับ
เป็นเมืองที่ได้รับฉายาว่าเป็นเมืองไข่มุกแห่งตะวันออกไกล
เสื้อ นะครับ ต๊อกแท้ๆครับทุกท่าน ไนกี้อะไรนะครับ
อาหารเวียดนามส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ
อ่าเสื้อยืด รองเท้าติดต่อราคานะครับเรา
ซึ่งทุกๆเมนูจะมีส่วนผสมของผักชนิดต่างๆอาคารทั้งเมืองโฮจิมินห์
อ่าในคุ้ม หรือก็ราคาเบาก็อยู่ที่ ทุกท่านต่อนะครับอ่าตลาด นะไซงอน
ทำให้รู้ว่าโฮจิมินห์เป็นเมืองแห่งฮิปสเตอร์
คอนโด อ่า
และที่สำคัญมีค่าครองชีพที่ถูกทั้งๆที่เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของเวียดนาม
อยู่ ฝั่งขวามือ นะครับถ้าหนึ่งห้องนอนก็อยู่ สองห้องนอนก็ประมาณสองล้านกว่า
ในทุกๆปีการท่องเที่ยวของเวียดนามพี่อังมีไกด์และหัวหน้าทัวร์มืออาชีพคอยดูแลทุกท่านอยู่นะคะ
บางห้องก็มีสามล้าน ก็มี อ่าแล้วก็
อยากเที่ยวเวียดนามทักหาพี่อังได้นะคะทุกคนจ๋า
อ่าประตูเจ็ด นะครับเขาก็มี อ่าประตูเจ็ดนะครับอ่าประตู
ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่อังหน่อยนะคะ
อ่าเขตหนึ่งของ อ่าเมือง ตลาดพื้นผักนะครับ
แต่ถ้าอยากรู้จักพี่อังให้มากขึ้นจิ้มแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์มานะพี่อังรอทุกคนอยู่นะคะ
เงินบาทเพิ่มเติม นะครับทุกท่านเข้าใจเงินบาทเพิ่มเติม อ่านะ